สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงบ่ายค่ะของมื้อวันที่ สิบสอง ค่ะ เดือนมกราคมนะคะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะอ่าข้ามโขงพี่น้องแนวทางในคลิปนี้เป็นแนวทางจากแม่ตรีนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของแม่ตรีค่ะในงวดที่ผ่านมานะคะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมานี่หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะหลุดไปนะคะพี่น้องคะแต่ว่าเบิ่งแล้วรวยก็ติดตามคือเก่าค่ะพี่น้องคะแนวทางมื้อนี้นะคะของแม่ตรีค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพี่น้องอ่ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะแม่ตรี ข้ามโขงค่ะ
จากของโอ้ยงวดวันหนึงนั่นเสียดไปเนาะแต่แอดเนาะ
ค่ะ
ศูนย์เก้า
ค่ะ
ไหนๆกับพวกสุบินก็ถือคือเก้าละเก้าศูนย์หานะกับศูนย์เก้านะ
โอ้ยถึงอีกแล้ว
แล้วได้แล้วได้ตรงๆอีกได้แอดพอสุบินแล้วได้ แล้วได้ เก้าศูนย์หาแล้วดิ
ค่ะ
ที่เลขแปดคู่แปดหางน่ะที่มีมันมีอยู่สามเจ็ดหกศูนย์สี่แปดห้าเก้านี่แล้วก็ดึงตัวนี้แล้วแอดใส่
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ใส่หกศูนย์กับห้าเก้าใส่กันแล้วได้ดึงแล้วเห็ดหมุนพ่วงใส่กันยังวะ
ค่ะ
ถือคือเก่าแล้วพอสุบินก็ได้
ค่ะแม่ตรี
บัดนี้พี่น้องทั้งพี่น้องทั้งอันเชียงใหม่ก็ถือกันหลายอยู่จ้ะ
โอ้ค่ะ
ตีให้ศูนย์หกโอ้สลาดที่ดีพี่น้องทั้ง เอฟ ซี เอฟ ซี ทั้งเชียงใหม่เหรอจ้ะ
ค่ะ
ถือศูนย์เก้านี่แหล้วไม่ตีก็ให้ศูนย์หกเนาะจ้ะเนาะก็ขึ้นอยู่ที่ดวงเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะแม่ตรีคะ
ขึ้นอยู่ที่ดวงแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ตีก็บอกอยู่ไหนๆก็ว่าเก้ากับหกเป็นเลขตัวเดียวกันก็ นี่ละจ้ะ
ค่ะ
ขึ้นอยู่ที่ดวงผู้ซื้อขึ้นอยู่ที่ดวงผู้ให้เนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ
อ่าวันนี้มีตัวนี้เด้อแอดเด้อสวยแล้ว
จ้า
ไม่ตีก็หนาวหลายนี่แขนเนาะก็นั่งอยู่ในบ่นอนอยู่เด้อย่างนี้ก็ได้
ค่ะแม่ตรี <laughs> มันหนาวเนาะแม่ตรีเนาะ
จ้ะหนาวหลาย
ค่ะ
วิ่งวิ่ง เจ็ดกับสามเด้อแอดเด้อ
ค่ะ วิ่งเจ็ดกับสามค่ะ
จ้ะนักตารางกะ ห้าแปดหก
ห้าแปดหกค่ะ
เก้าสองสาม
เก้าสองสามค่ะ
จับคู่แปดห้า
ค่ะ แปดห้าค่ะ
เก้าห้า
เก้าห้าค่ะ
ห้าสาม
ห้าสามค่ะ
สองเก้า
สองเก้าค่ะ
สองห้า
สองห้าค่ะ
เก้าแปด
เก้าแปดค่ะ
สองแปด
สองแปดค่ะ
หกสาม
หกสามค่ะ
แปดสาม
แปดสามค่ะ
สามเจ็ด
สามเจ็ดค่ะ
เจ็ดหก
เจ็ดหกค่ะ
สี่ห้า
สี่ห้าค่ะ
สองหก
สองหกค่ะ
เต็มสูตรหมดเลยล่ะพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้แม่ตรีบ่ตัดดอก
ค่ะ
บัดนี้ให้ระวังเด้อบัดนี้เก้ากับหกตัวเดียวกันนี่เจ็ดเก้านี่ระวังเด้อนี่จ้าเด้อแม่ตรีให้เจ็ดหกนี่ให้ระวังเลขติดเก้านี่ปิดหกนี่มันเปลี่ยนเงินรถพี่น้อง เอฟ ซี
อืม แม่นอยู่ดอกค่ะแม่ตรี
มันมันมันสิอยากออกเป็นจังซี่ตัวแอดมันสิอยากออกเป็นเก้ากับหกนั่นเป็นตัวเดียวกันอยู่จังซี่แหละ
ค่ะ จ้า
ก็จะเสียแม่ตรีคักหลายล่ะก็แม่ตรีก็พาผิดมาแล้วสามงวดเด้อจ้าเด้อแม่ตรีนับย้อนขึ้นหลังนี่จ้าเสียดไปเสียดมาอยู่นี่บ่ไปไกลแม่ตรีที่จ้าพี่น้อง เอฟ ซี
ค่ะ
แค่แต้มเดียวนึงจ้าบัดนี้ก็เลขสามตัวแล้วจ้าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เป็นเจ็ดเก้าแปด
เจ็ดเก้าแปดค่ะ
หกห้าสาม
หกห้าสามค่ะ
ห้าสองแปด
ห้าสองแปดค่ะ
แปดสี่ห้า
แปดสี่ห้าค่ะ
จ้านี่ก็เป็นเลขฝันละจ้า
ค่ะ
เลขสี่หานี่เป็นเลขฝันนะจ้าเด้อเลขฝัน
ค่ะ
บัดนี้ฝันว่าบ้านเลขที่คนคนนั้นบอกให้แม่ตรีไปจูดแตน
อืม
มันบ้านเลขที่เพิ่นสี่หาละจ้าแม่ตรีก็บ่จูดแม่โอ้ยแตนก้นการสิจูดได้จังไดว่าซั่นแม่ตรีก็ย้านคือกันนะ
ค่ะ
บัดนี้เอากันไว้แอดกันไว้เก้าหนึ่ง
ค่ะ กัน เก้าหนึ่งค่ะ
สี่สอง
สี่สองค่ะ
เอาวงกลมไว้บัดนี้วงกลมเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งค่ะ
วงกลม
ค่ะ
แปดห้าวงกลม
แปดห้าวงกลมค่ะ
เก้าห้าวงกลม
เก้าห้าวงกลมค่ะ
ห้าสามวงกลม
ห้าสามวงกลมค่ะ
สองเก้าวงกลม
สองเก้าวงกลมค่ะ
สองห้าวงกลม
สองห้าวงกลมค่ะ
เก้าแปดวงกลม
เก้าแปดวงกลมค่ะ
เจ็ดหกวงกลม
เจ็ดหกค่ะ
บัดนี้งบหน่อยต้นหน่อยพี่น้อง เอฟ ซี ให้สี่คู่สี่หางแม่ตรีให้ดอกจันคือเก่าละจ้า
ค่ะ
แปดห้าดอกจัน
แปดห้าดอกจันค่ะ
เก้าห้าดอกจัน
เก้าห้าดอกจันค่ะ
ห้าสามดอกจัน
ห้าสามดอกจันค่ะ
สองเก้าดอกจัน
สองเก้าดอกจันค่ะ
ให้งบหน่อยทุนหน่อยสี่คู่สี่หางบัดนี้ก็นี่ละมีสี่คู่สี่หางจ้างบหน่อยทุนหน่อยอีกสองคู่สองหางจ้า
ค่ะ
แปดห้าดอกจัน ให้ให้สองคู่จ้ะ
จ้า
เก้าห้าดอกจัน ห้าดาวนี่ละจ้าพระเอกนางเอกกันนี่ละจ้าสองคู่สองหาง
ค่ะ ค่ะ
โคโลกับแปดห้านี่ละจ้า
ค่ะแม่ตรี
นี่ละขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ที่ผ่านมาเนาะจ้าเนาะ ทั้งเที่ยก็บ่ถึกตัววงดอกจ้ามันการคำนวณมันก็หลายคู่หลายหางสิล่ะพี่น้อง เอฟ ซี มันบ่คือเลขฝันเนาะจ้าเนาะ
ค่ะ
นี่ล่ะมันก็เป็นจังซี่ล่ะเลขมันก็ ภาษาเลขของแม่ตรีเป็นจังซี่ล่ะจ้าศูนย์กับ หนึ่งก็ตัวเดียวกันเก้ากับหกก็ตัวเดียวกันนี่ล่ะจ้า
ค่ะแม่ตรี
นี่แล้วมันบ่ออกไปไกลแม่ตรีเนี่ยแม่ตรีก็โอ้ย ให้ศูนย์หกก็มาออกศูนย์เก้าแต่ว่าดีใจนะทาง ทางพี่น้องเชียงใหม่เนาะจ้าเนาะที่ถือถือกันหลายจ้า
อืมค่ะ
ตลาด ตลาดถือกัน ตีต้องกากลับไหมจ้า
ค่ะ
แม่ตรีให้ศูนย์เก้าก็เจ้าก็ ศูนย์หกนี่ก็อ้วยหัวลงเป็นศูนย์เก้าเลยจ้า
อืมค่ะแม่ตรี
นี่นะจ้าก็ก็มีเท่านี้ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี แหงเฮงปังๆน้ำแม่ตรีอีกเด้อปีใหม่มาแล้วนี่จ้า
จ้าแม่ตรี
หนาวหลายแม่ตรีก็ได้โอ้ยมืองอมืองั่งไปเขียนหนังสือก็ได้ชั่วสิเขียนได้
แม่นนี่แม่ตรีทั้งเจ็บคอไปทั่วไปทีบเนาะแม่ตรี
แม่นเจ็บคอมือพร้อมนะแอด
เออแม่นคือกันแม่ตรี นิ้วมือนี่กำบ่ได้เลย
เพราะว่าเพราะว่ามือด้านด้านซ้ายของแม่ตรีนี่เฮ็ดหยังบ่ได้เลยดิ
อืมค่ะ
เพราะมันก็หลุดมันก็หลุดแล้วมันก็หักกำกันยากๆใครอยู่วิแต่ว่ามันบ่เป็นทางขวาเนาะจ้ะเนาะที่ว่าเขียนหนังสือให้ได้เนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ แม่นข้างถนัดบ่เป็นไคอยู่เนาะแม่ตรี
จ้ะมันมันเป็นอยู่ทางซ้ายนะมันพิการทางซ้ายแม่พี่น้อง เอฟ ซี แขนซ้ายพิการแขนขวาก็ยังพอเขียนหนังสือได้ละจ้ะ
ค่ะแม่ตรี
นี่ละก็นี่เท่านี้ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี
ค่ะแม่ตรี
พอเวลาไปละแอด
พอพอดีเวลาเป๊ะค่ะ
จ้านี่ละก็มีก็มีเท่านี้ล่ะ
จ้าแม่ตรี
เองปังๆน้ำตีเด้อจ้าพี่น้อง เอฟ ซี มาแรกนี่สองทุ่มครึ่งแล้วจ้า
ค่ะ ค่ะแม่ตรีขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางอ่าข้ามโขงนะคะจากแม่ตรีนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแนวทางของแม่ตรีค่ะเลขตารางห้าแปดหกเก้าสองสามวิ่งเจ็ดกับสามค่ะจับคู่มีแปดห้าเก้าห้าห้าสามสองเก้าสองห้าเก้าแปดสองแปดหกสามแปดสามสามเจ็ดเจ็ดหกสี่ห้าสองหกตัวกันเก้าหนึ่งกับสี่สองนะคะสามตัวนี้เจ็ดเก้าแปดหกห้าสามห้าสองแปดแปดสี่ห้านะคะแม่ตรีเล่าเน้นนะคะแปดห้าเก้าห้าห้าสามสองเก้าสองห้าเก้าแปดเจ็ดหกเก้าหนึ่งนะคะเน้นสุดๆสี่คู่สี่หางมื้อนี้แปดห้าเก้าห้าห้าสามสองเก้าเน้นเม็ดเดียวงบหน่อยทุนหน่อยอีหลีอีหลีพี่น้องแปดห้าค่ะพี่น้องคะอ้าวพี่น้องบัดนี้แนวทางของแม่ตรีงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมานี่กะ ก็หลุดไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อหลุดไปนะคะแต่ว่าก็ติดตามคือเก่าพี่น้องคะสำหรับแนวทางจากแม่ตรีพี่น้องอย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางอ่าจากแม่ตรีค่ะแนวทางข้ามโขงนะคะพี่น้องอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากแม่ตรีค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ค่ะแนวทางของแม่ตรีนะคะมีเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางข้ามโขงค่ะพี่น้องแอร์กสิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พ้อกันใหม่กันในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ